โรงรถก็สว่างค่ะ นี่ขนาด 5 วัตต์นะ โอเคมากเลยอะ
แล้วก็คนบอกไฟไม่จับ
เนี่ย ป๊าเป็นคนกะทุกอย่างได้โอเคมากเลย กะทุกอย่าง โอ้ นี่ก็สว่างเนาะ
นี่ มันก็แจ้งนี่
ใช่ ทั้งหมดเลยเนาะ เป็นลานเลย ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วเนาะป้าเนาะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรละ เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ไป เปิดประตูกัน ไทจื้อ สถานธรรมไทจื้อ ไม่ต้องถอดเจ้า แล้วก็เดี๋ยวนี้
แล้วมันนี่ก็ขนลงอะ
ใช่ สาธุ เจ้าที่เจ้าทาง
แบบห้าเก็ตนี่เลย
โอ้โห สว่างไสวนะคะ ขอบคุณเบื้องบน ขอบคุณป๊า คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
ปิด
โอ้ ตอนป๊าทำนี่เนาะ โห ภูมิใจเนาะป๊าเนาะ นั่นแหละ
ถ้ามีจุดที่เดียวมันจะแจ้งได้
ใช่ โอ้โห สว่างจริงเนาะ เออ น้องปิดหน้าต่างเลย
รอหนูด้วยนะ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็นี่
เนาะ เดี๋ยวไปก่อน
เดี๋ยวเรามาปิดขากลับ
เออ นี่ นี่
โอ้ นี่สว่างไปถึงข้างล่างเลยนะคะเนี่ย โอ้ ดีงามมากเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เราลงไปดูด้านล่างกันไหม
โอ้โห อันนี้สว่างเนาะ
อันนี้หลอดเดียวจับพอดีอะ
ใช่ เพราะว่าครึ่งตรงนี้พอดีเลย โอ้โห เยี่ยมมากเลย นี่ก็ระเบียง ระเบียงก็มีไฟจากตรงนี้เนาะ เนี่ย โอ้โห ไฟจากห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ไปได้แล้ว ได้
มีรถมา โห ดีมาก เออ สวยงามมาก
ถ้าไฟนี่ ห้องนี้ใกล้เก้าอี้ลงกันได้
ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน มาปิดประตูนี่เลย เดี๋ยวเรามาปิดทีเดียว ไป เดี๋ยวเราขึ้นมาปิดทีเดียว เราไปดูข้างล่างก่อน ห้องน้ำก็โอเคเนาะ สว่างไหม ดูสิ
สว่าง
อ่ะ เปิดดูก่อน โอ้โห สว่างจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ เปิดนี่ก่อน เปิดสุดก่อน เย็นดี โอ้โห โอ้โห แล้วก็เปิดห้องน้ำดูสิ วันนี้ขัดห้องน้ำไหนเปิดดูสิ เวลาเขาเข้าห้องน้ำกลางคืน ก็ยกหน่อย ต้องยกหน่อย บอกให้เขายกหน่อยเวลานี้
เออ
ยกแบบยกนี้ ยกนี้
ต้องเอาไม้มาตี๋นี่เหมือนกัน ตี๋เข้านี่ ยัน มันติดเนาะ
โอ้โห สว่าง โอ้โห น้องแทนคุณขัดห้องน้ำสะอาดมากนะคะ โอ้ เปิดน้ำไม่เต็มเลย ดีมากเลยเนี่ย เยี่ยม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  โอ้ ไฟสว่างไสว อ่ะ ปิดก่อน
ไม่ได้ เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ มาจัดการต่อ เดี๋ยวน้องแทนคุณเอานั่นนะ เนี่ย ไปเทใส่ถังขยะข้างล่างนะครับ
ใช่ ป้า
น้อง เวลาน้องทำอะไร ทำนี้ ถ้าเอาเท้าเตะไม่ได้เพราะมีแม่ธรณี
ใช่ ป้าต้องยับขยับเข้าในหน่อย จะดึงนี่ไปพุ้นแกะ แล้วก็ดึงมันหลวมไง
ได้เลย ไป
ไปลงไปด้านล่าง
ไป เดี๋ยวเราปิดนี่ก่อน
เดี๋ยวจะขึ้นมานี่อ่ะ
ป๊าอัดวิดีโอนะ เออ ไปดูข้างล่างก่อนไหม ไปดูข้างล่างก่อน อย่าเพิ่งมาดูอุยอุยอะไรแถวนี้ ไปที่บ้านนู่นก็ได้
ไปดูด้านล่างกัน
จะยืนอยู่นี่เหรอ อุยอุยที่บ้านนี้เหรอ ให้เขาดูเหรอ
ว้าว แจ้งมาก
โอ้โห ดี ดีงาม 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 สุดยอด สุดยอด เจ๋งมากเลย เห็นไหม เห็นไหม ยังมีสองจุดน่ะ สว่างไสว
จุดเดียวแจ้ง
โอเคมากมายเลย
เนี่ย เอาออกแบบนี้นะ แม่ เอาออกแบบนี้ เนี่ย
เอามาห้อยข้างในได้ไหมป๊า ฮะ เอามาห้อยข้างใน
นี่บอก
ได้ ได้ เอามาห้อยตรงนี้ก็ได้
เออ แล้วแนบด้วย แล้วมันแนบเนาะ
ก็เดี๋ยวเปิดใส่ถังให้เขา
ใช่
เปิดใส่ถังไว้
ต่อนี่บอก
เดี๋ยวเปิดใส่ถังชั่วคราวก่อน
แต่อันนี้
เวลาเขาซักผ้าซักอะไรให้เขาเทตรงนี้ ใช่ ก็เปิดให้ถังเขาชั่วคราวก่อน ล้างถังให้สะอาด
คนเฒ่าเขาอยากเอาไปพักบัวคนนี้ผม
คนแก่เหรอ เขาก็ตักน้ำอาบไง
ใช่ ถ้าจะเนี่ย เอาติด เอาไปปอกมานี่ผม ต่อมานี่ผม
ฝักบัวใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ น่าจะเป็นพื้นที่แห้งนะป๊า เปียกก็อยู่แถวนี้
พื้นสะอาดมาก
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ก็เอาใช้ตามสภาพก่อน เขาทำได้ เดี๋ยวค่อยปรับไป เรามาดูข้างๆ ตรงนี้ต่อ
ข้างหน้ามันถอนล็อกได้ดีเนาะ
ได้นะ ล็อกได้ เออ น้องเก็บหน่อย เก็บแล้วก็ไปไว้ตรงนี้ เรามาดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะ ได้เลยค่ะ เอาสิ ใช้ได้อยู่นะ เรามาดูห้องนี้นะคะ โอ้โห ห้องนี้ก็สว่างนะคะ สว่างไสวมากเลยห้องนี้ เยี่ยมมากเลย ห้องนี้สว่างมาก โอเคมากเลย อุ้ย ขี้ตุ๊กแกห้องเนี้ย ห้องนี้มีตุ๊กแกนะป๊า
เออ นี่มันต้องมีรอนะ
มีตุ๊กแก ต้องมีพัดลมให้เขา เขาต้องเปิดอันนี้
เนาะ
ไม่ใช่ ก็ที่บอกไง หลอดไฟบ้านป๊าไง 120 เนี่ย เอามาใช้เลย จะเสียบตรงเนี้ยแหละ จะสว่างเลยแหละ
เดี๋ยวเราต้องหาโต๊ะมาวางนะ
เดี๋ยวหาแท่นอะไรมาตั้งก็ได้
โต๊ะแม่บอกโต๊ะเล็กอะ
ได้อยู่
ที่บ้านนะ
ถ้าไม่โต๊ะนะ ก็คือมัดอันเนี้ยติดอันนี้ก็ยังได้เลย ใช่ เสียบปลั๊กเลย
พูดน่ะ ป้านั่นมีอะ เอาอ่ะ
อย่าเพิ่ง เอาไว้ให้นั่นก่อน เดี๋ยวละขนอะไรมานี่เลย โอเค เรียบร้อย เฮงๆ ญาติธรรมเยอะๆ
แม่